สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า กันนะคะ เขาให้เขียน วงล้อมคำในตารางให้ตรงกับภาพและคำที่กำหนดอ่ะคำที่กำหนดเขามีงูแมวเซาแมวเหมียว กุ้ง แมวน้ำ หนู แล้วก็ปลาอ่ะเขาวงให้ดูนะคะ คืองูแมวเซาต่อไปคำว่าแมวเหมียว อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็วงมาแบบนี้ เหลือหนึ่งสองสามสี่เหลือสี่คำนักเรียนลองหาดูนะคะ แล้วก็วงแบบครูวงให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ต่อไปหน้าที่สี่สิบห้านะคะ เขาให้เลือกตัวเลขหน้าข้อความที่เกี่ยวข้องกับภาพเติมใต้ภาพนะคะ มีรูปแมว แมวที่เราเลี้ยงตามบ้านนะคะ มีรูปงูแล้วก็แมวน้ำอ่ากินปลา ตัวอะไรกินปลาคะ แมวนะคะ หนึ่ง ต่อไปจับหนูก็คือ สองนี่จับหนูคือแมว สาม ตัวยาวไม่มีขา งู อ่าเริ่มต้นไว้ให้ ต่อไปกตัญญู แมวคือสัตว์ที่กตัญญูใช่ไหมคะ อ่าอันนี้แมวครบแล้วก็คือมี หนึ่ง สอง และสี่ ต่อไปอยู่ทะเลหนาว ก็คือแมวน้ำ อยู่ทะเลหนาว ห้า มีพิษคืองู ตัวอ้วนสั้นคือแมวน้ำ ขู่ฟู่ฟู่คืองู แล้วก็กินกุ้งปลาคือแมวน้ำ อ่าเรามาสรุปกันเลยนะคะ รูปแมวมีหมายเลขหนึ่ง สอง และสี่ หนึ่ง สอง และสี่ ต่อไปงูมี สาม หก แปด ต่อไปแมวน้ำมี ห้า เจ็ด เก้า ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปเลยนะคะ วิชาภาษาไทยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ